จริงๆในการผลิตดาวเทียมเราไม่จำเป็นต้องมี license อะไร แต่ว่าถ้าเอาดาวเทียมมาให้บริการเราอาจต้องมีเพราะการให้บริการมันต้องอยู่ภายใต้กสทช.คำว่า license ก็คือใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคม ซึ่งปัจจุบัน mu Space ก็มี license Type 3เรียบร้อยแล้วนะครับคำว่า Type 3หมายความว่า mu Space สามารถเป็นเจ้าของโครงข่ายดาวเทียม สามารถเอาดาวเทียมนี้มาให้บริการได้ สามารถขาย Capacity ของดาวเทียมให้คนอื่นที่มี license type อื่นมาให้บริการได้เหมือนกัน โดยที่หน้าที่หลักของ Type 3ก็คือสามารถสร้างโครงข่ายดาวเทียมได้ สามารถมีจุดเชื่อมต่อโครงข่ายดาวเทียมไปต่างประเทศได้ สามารถมีสถานีภาคพื้นดิน หรือเรียกว่า gateway ที่จะส่งสัญญาณขึ้นดาวเทียม สามารถที่ให้บริการดาวเทียมคมนาคมให้กับลูกค้าได้ ก็ OneWeb Satellite Service นะครับ เป็นบริการผ่านดาวเทียม โดยกลุ่มดาวเทียมวงโคจรต่ำที่เรียกว่า Low Earth Orbit Constellation System ซึ่งประกอบด้วยดาวเทียมทั้งหมด 648 ดวง ที่ความสูงจากพื้นโลก 1,200 กิโลเมตร ให้บริการพื้นที่ครอบคลุมได้ทั้งโลกนะครับ ประโยชน์ของประเทศไทยก็คือเนื่องจาก OneWeb เป็นบริการดาวเทียมที่ให้บริการแบบ High Speed Low Latency แล้วก็ global coverage สามารถที่จะให้บริการลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เช่นโรงเรียนในชายขอบ โรงพยาบาล หรือในทะเล ฐานขุดเจาะน้ำมัน เรือต่างๆ หรือบนเครื่องบิน ซึ่งรวมถึงการใช้งานของภาครัฐภัยพิบัติต่างๆ เมื่อมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นของภาครัฐเนี่ยก็จะทำให้ไฟฟ้าตัดขาด สัญญาณมือถือก็โดนตัดขาดด้วย การเอาสัญญาณดาวเทียมเข้าไปให้บริการก็จะเป็น solution หนึ่งเดียวที่เกิดขึ้น อุปกรณ์ภาคพื้นดินของ OneWeb ที่รับสัญญาณจากดาวเทียมเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ขนาดเล็กนะครับ สามารถที่จะนำเข้ามาในพื้นที่ได้สะดวก รวมถึงการให้บริการทางด้านหน่วยงานความมั่นคงต่างๆนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้ในพื้นที่ที่มีปัญหาที่อาจจะมีการระเบิดโครงข่ายมือถือเสาไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเป็นระบบ Command and Control ของกองทัพต่างๆ เพื่อจะใช้ในภารกิจทางด้านทหารต่างๆครับ Internet Satellite คือเราเป็น partner กับ OneWeb Division Partner เพื่อให้บริการ OneWeb แล้วก็เรากำลัง work เรื่อง Second Gen ของ OneWeb ในการที่จะอาจจะ supply อุปกรณ์ดาวเทียมให้กับทางผู้สร้างดาวเทียม OneWeb ที่เป็น Second Generation จากประสบการณ์ที่ทำมาเกือบ 30 ปีนะครับ ก็ในเริ่มแรกก็อยู่ในช่วงยุคแรกๆของดาวเทียมไทยคมนะครับ ซึ่งดาวเทียมในช่วงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นในการใช้ broadcast ซึ่งเป็นดาวเทียมอยู่ในวงจรค้างฟ้า ต่อมา ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเรื่อยๆทำให้มีดาวเทียมในวงโคจรต่ำเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนอุตสาหกรรมดาวเทียมเลยนะครับ เพราะการที่เกิดดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยมันเกิดจาก 3 ปัจจัยก็คือ 1. การผลิตดาวเทียมเป็น mass production ก็เหมือนผลิตรถยนต์ที่เป็นสายการผลิตทำให้ราคาดาวเทียมถูกลง อันที่ 2 ก็คือ reusable rocket ทำให้ค่าส่งดาวเทียมถูกลง อันที่ 3 ก็เป็นเรื่องของตัวจานรับตัวดาวเทียมนะครับ เมื่อก่อนเป็น parabolic ปัจจุบันก็เป็นพวก flat antenna ซึ่งตัวนี้มันสามารถเหมาะที่จะรับดาวเทียมวงโคจรต่ำได้เพราะดาวเทียมเคลื่อนที่ตลอดเวลา ทั้ง 3 ปัจจัยนี้ทำให้เกิดการให้บริการดาวเทียมวงโคจรต่ำที่เป็น high speed เรียกว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมของตัวดาวเทียม ปัจจุบันที่เราเห็นชัดเจนก็คือหนึ่งเรื่อง Satellite to Cellular การที่ใช้มือถือติดต่อดาวเทียมได้โดยตรง อันนี้ก็นี้เทรนมาแน่นอน อันที่ 2 ก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ภาคพื้นดิน 1 ชุด สามารถใช้ได้ทั้งดาวเทียมในวงโคจรต่ำและดาวเทียม GEO ดาวเทียมค้างฟ้า โดยใช้อุปกรณ์ชุดเดียว ก็เป็นการเสริมซึ่งกันและกัน อันที่ 3 จะเป็นเรื่องของ High Speed Internet Satellite คือตอนนี้ Speed Internet Satellite อาจจะดูไม่เยอะ อนาคตอาจจะเยอะเหมือนกับไฟเบอร์ที่เข้าบ้าน และวันที่ 4 อาจจะเป็นเรื่องของ Narrow Band IoT Satellite ก็คือว่าเอา อุปกรณ์ IoT device ที่อยู่บนพื้นโลก connect ไปที่ดาวเทียม แล้วก็เก็บข้อมูลแล้วส่งผ่านมาที่พื้นโลก ซึ่งปัจจุบันอาจจะใช้งานไม่เยอะ อนาคตอาจจะมีการใช้งานเยอะขึ้น ดาวเทียมก็จะเหมือนอยู่ในชีวิตประจำวันของคนมากขึ้น ภาพถ่ายดาวเทียมรายละเอียดจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกอันหนึ่งอุตสาหกรรมดาวเทียมก็จะไปวิ่งของเรื่องของ CO2 Carbon Credit นะครับ เพราะการใช้ดาวเทียมโดยที่มามอนิเตอร์ CO2 เนี่ยจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าที่เราใช้เครื่องมือวัดตามพื้นโลกฉะนั้นทิศทาง CO2 Carbon Credit ก็จะใช้resource อย่างดาวเทียมมากขึ้น ส่วน CO2 เราก็กำลังมีpartner กับบริษัทใหญ่ ๆ ในประเทศไทยหลายบริษัทเพื่อที่จะได้มีsolution ตอบโจทย์ในเรื่อง CO2 Carbon Credit โดยใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม